สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด ในทุก episode นะครับเราจะหาเรื่องราวน่าสนใจนะครับมาเล่าสู่กันฟัง และหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนั่นเองนะฮะถ้าเกิดว่าใครเข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ฝากคอมเมนต์นะครับ subscribe แล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปด้วยแล้วกันโอเคนะครับ episode นี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของการเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าพรสวรรค์และก็จุดแข็งของตัวเองนะครับผ่านโมเดลที่เราเรียกว่า Clifton Strengths หรือที่อยู่ในหนังสือนี่แหละนะครับไอตัว Strength Finder นะฮะหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับมีแปลไทยนะครับแล้วก็ในหนังสือเนี่ยมันจะมีโค้ดนะครับเพื่อให้เราสามารถทำแบบประเมินนะว่าเราเนี่ยนะครับมีพรสวรรค์นะครับหรือมีคุณลักษณะอะไรบ้างนั่นเองเพราะว่าในทฤษฎีของ Clifton Strengths เนี่ยมันก็จะมีการแบ่งนะว่าคนเราเนี่ยมีพรสวรรค์หลายอย่างด้วยกันนะครับในทฤษฎีเนี่ยมีถึงสามสิบสี่ตัวนะครับสามสิบสี่ตัวที่ว่าเนี่ยก็จะมีความเด่นที่แตกต่างกันนะแล้วพอไปอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยนะครับเราควรจะรู้จักว่าเราถนัดเรื่องอะไรเรามีพรสวรรค์เรื่องไหนและเราจะสามารถโฟกัสให้มันกลายเป็นจุดแข็งนะครับทำให้ชีวิตของเราเนี่ยนะครับดีขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นได้อย่างไรนั่นเองนะฮะอันนั้นก็คือสิ่งที่เป็นหลักการของ ตัว Clifton Strengths นะครับนะนี่ก็พูดเฉพาะในฐานะผมเองผมก็เป็น Certified Coach นะของของตัว Clifton Strengths ด้วยเหมือนกันเนาะอ่ะ แล้วคลิปนี้จะบอกอะไรนะครับเราเราคงไม่ได้มาสอนเรื่อง Clifton Strengths นะผมว่ามันมันมันยาวมากนะครับแต่ถ้ามีโอกาสผมก็จะคงทยอยมาเล่าแล้วกันนะเพราะว่าผมคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับทุกวันนี้ผมก็ทำเรียกว่า ก็มีการการโค้ชนะครับให้กับคนที่เรียกว่าเคยเรียนไปบ้างนะครับและอยากทำความรู้จักตัวเองมากขึ้นนะและนั่นก็เป็นประเด็นที่ทำให้ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับคือต้องบอกว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยผมก็มีโค้ชนะครับกับการกับคนที่มาคุยนะครับซึ่งก็ทำอาชีพหลายอาชีพด้วยกันแล้วก็มี มีเรียกว่าเป็นเหมือน feedback นะนะครับเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็ไปเรียนมาหรือบางทีก็ไปขอคำปรึกษามาหรือไป อ่านสูตรนู่นสูตรนี่มาใช่ไหมครับแล้ว บางทีมันรู้สึกแปลกๆรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเองใช่ไหมฮะ หรือบางครั้งเนี่ยก็โดน feedback จากคนอื่นมาว่าทำไมนะทำไม ไม่รีบตัดสินใจทำไมต้องคิดก่อนเนี่ยมีอะไรปุ๊บเนี่ยต้องไปคิดก่อนเนี่ยทำไมครับทำไมต้องคิดเยอะขนาดนั้นอีกบางคนก็บอกว่าเอ้ยทำไมเราถึงไม่กล้าที่จะฟันธงทำไมถึงต้องแคร์คนอื่นอะไรอย่างนี้ จนทำให้ บางทีเนี่ยรู้สึกเสียเซลล์ รู้สึกเสียเซลล์เช่นทำไมเรากลายเป็นคน อ่อนไหวนะครับ ขณะที่คนอื่นเนี่ยเขาโอ้โชโชโชเลยอะไรอย่างเงี้ยนะไหมฮะแล้วก็เลยเกิดการบางทีก็รู้สึกน้อยใจตัวเองรู้สึกว่าตัวเองเป็นเป็นเป็นปมนะครับแล้วพอไปทำแบบประเมินมาอูเนี่ยเรากลายเป็นคนสายที่เราดู ให้ความสำคัญกับเรื่องของความรู้สึกใช่ไหมจนทำให้โอ้มันนี่ไม่เรื่องอันนี้ไม่ดีแน่ๆเลยไม่ไม่ดีแน่ๆนะครับอันนี้เราเราควรจะอยากจะมีตัวอื่นอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งจริงๆทั้งหมดที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยนะฮะและนี่เป็นเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าดัดแปลงนะจากเรื่องจริงเพราะเรื่องจริงมันจะมีเยอะมากนะ แล้วผมก็บอกทุกคนว่าไอ้ที่พูดมาเนี่ย เราอยากโค้ชกันจบนะแล้วเดี๋ยวมาคุยกันอีกรอบหนึ่ง ซึ่งทุกครั้งที่พอเราคุยกันจบแล้วโค้ชกันจบเนี่ยนะครับ มันก็เปลี่ยนแปลงไป เรื่องนี้มันมันเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าโลกปัจจุบันเนี่ยนะครับมันมีสูตร มันมี template มันมี stereotype ว่าเป็นผู้นำที่ดีต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ใช่ไหมฮะใช่ไหมครับคุณสังเกตไหมยุคนึงจะบอกว่าผู้นำที่ดีต้องเด็ดขาด ผู้นำที่ดีเด็ดขาดใช่ไหมแล้ววันนี้ก็อยู่ๆก็มาผู้นำที่ดีต้องมี empathy ผมก็บอกว่าเอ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 าไงครับ เออแล้ววันดีคือดีบอกว่าเอ้ยผู้นำที่ดีจะต้องเป็นคนมี vision ผู้นำที่ดีต้องคือคือเหมือนมันมีมันมี ชุดสำเร็จอะแล้วบอกว่าเราต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ถ้าไม่เป็นแบบเนี้ย คุณไม่เป็น leader ที่ดี จะเป็น management ที่ดีต้องกล้าตัดสินใจ management ที่ดีต้องฉับไว management ที่ดีต้อง แล้วแล้วพอคนไม่เป็นแบบนั้นปุ๊บก็รู้สึกแบบว่าเอ้ยแล้วฉันผิดหรือเปล่าฉันฉันฉันเป็นคนทำงานไม่ได้เรื่องหรือเปล่าใช่ไหมฮะเอ่อทำไมฉันกลายเป็นคนที่ เอ่อสื่อสารเก่งแต่ฉันเอ่อเรียกว่าแต่ฉันไม่แต่ฉันไม่ได้แบบว่าอินกับความรู้สึกมากแปลว่าฉันผิดหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะหรือบางคนบอกว่าฉันเป็นคนที่คิดเยอะแต่ฉันไม่สื่อสารออกมาแปลว่าฉันผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือแน่นอนว่าไอ้ไอ้ไอ้หนังสือข้างหลังผมเนี่ยนะครับมันก็มีตำรามากมายที่มันจะบอกว่าการเป็น leader ที่ดีต้องเป็นอย่างไรการจะประสบความสำเร็จต้องเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็จะมี โค้ชมากมายนะครับพอดแคสต์มากมายจะบอกคุณว่ามันต้องทำนี่ทำนี่ทำนี่อืม ซึ่งซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรนะผมบอกว่ามันก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ มันจำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไปหรือเปล่า ผมผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับผมผมไม่คิดอย่างนั้นแล้วก็เราอย่าได้เสีย self นะครับการเสีย self มันเกิดขึ้นการที่เราจะพยายามเอาตัวเองไปเทียบนะครับกับไอ้บรรทัดฐานพวกเนี้ยหรือเอาตัวเองไปไปอยู่ในอ่าเรียกว่าสิ่งที่เรียกว่าเขาบอกว่ามันต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะครับไม่ไม่เป็นก็ได้และเอาจริงๆการเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าพรสวรรค์และจุดแข็งนี่แหละนะครับมันจะทำให้เรากระจ่างเรื่องนี้มากขึ้น อันนี้มาอธิบายยังไงนะครับผมเปิดหน้านี้ดูกันนะครับคือเวลาเราเราพูดเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า พรสวรรค์หรือจุดแข็งเนี่ยนะครับในทฤษฎีของ Clifton Strengths เนี่ยมันก็แบ่งออกเป็นสี่หมวดหมู่นะครับมันจะมีเนี่ยครับ executing influencing นะครับ relationship building นะครับแล้วก็ strategic thinking ก็คือนะฮะมันมี ความถนัด มีความพึงนะครับพึงประทะนะครับนะครับที่แตกต่างกันไปถ้าคิดง่ายๆเหมือนมือข้างซ้ายมือข้างขวาคนถนัดขวาก็ใช้มือขวาทำได้คล่องมือซ้ายอาจจะไม่ได้คล่องมากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราก็จะมีความถนัดที่มันแตกต่างกันนะครับใน สามสี่ ตัวนี่แหละแล้วก็แบ่งเป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆนะครับฝั่ง executing คืออะไร executing ก็คือฉัน ฉันมีความถนัดแล้วก็ไม่เหนื่อยไม่ต้องคิดเยอะในการทำสิ่งต่างๆให้มันสำเร็จ คือคนถ้าเกิดว่าเป็นคนฝั่งที่เป็น executing เนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นเนี่ยนะครับเขาจะมี code name achiever นะครับเป็น arranger belief นะครับ deliberative discipline focus อะไรเงี้ยเขาจะมี วิธีการคิด และวิและแรงจูงใจในการที่จะทำให้สำเร็จ ในตัวเองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเป็นเป็นเป็นเราเรียกว่าสายม่วงนะ <laughs> สายม่วงจะเป็นแบบว่าเออ ให้ให้ไอเดียเขาไปมอบหมายโปรเจกต์เขาไป ให้เป้าหมายเขาไปเดี๋ยวเขาก็ทำให้เสร็จเองแหละ เขาจะมีความเป็นมันจะเป็นสายนี้เลยนะครับคือเขาจะเป็นแบบเออรู้สึกว่าต้องทำรู้สึกว่าต้องสำเร็จรู้สึกว่าจะต้องปิดให้มันได้ใช่ไหมนี่คือสายสายสายสีม่วงนะครับขณะที่สายสีส้มนะครับ influencing นะครับในการโน้มน้าวคืออะไรการโน้มน้าวเนี่ยมันจะพวกเนี่ยนะครับ activator command communication นะครับ competition maximizer อะไรว่าไป สายเนี่ยเป็นสายว่าด้วยเรื่องของการที่เราจะโน้มน้าวสื่อสารคือเป็นคนที่มีความคล่อง ความคุ้นเคยนะครับในเรื่องของการสื่อสารซึ่งสังเกตพวกนี้คนเนี้ยอะไรคุยเก่งอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีวูอะไรเงี้ยนะครับแบบว่าสื่อสารคนอื่นได้หรือแม้กระทั่งการโน้มน้าวนะครับการ โน้มน้าวมีอิทธิพลกับคนอื่นก็ชื่อว่า influencing ใช่ไหมก็คือมีอิทธิพลกับคนอื่นอันนี้ก็คือเป็นเราเรียกว่าสายสีส้มนะครับขณะที่สายสีน้ำเงินคืออะไรคนที่ให้คุณค่ากับสิ่งที่เรียกว่า relationship หรือความสัมพันธ์นะครับก็คือเรื่องอะไรมันเรื่องเรื่องของ adaptability เรื่อง connectedness developer empathy harmony แล้วว่าไปนะครับ includer อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือคนพวกนี้เขาจะเขาจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่าความสัมพันธ์ และเขาเป็นคนที่เซนส์เร็วเรื่องความสัมพันธ์มากและเขาจะเป็นคนที่สามารถเข้าใจได้ว่าทำยังไงเพื่อให้ความสัมพันธ์มันเกิดขึ้น แรงถ่วงของชีวิตเรามันอยู่ที่ความสัมพันธ์ ใช่ไหมฮะและขณะที่ฝั่งที่เป็นสีเขียวก็คือฝั่งกลยุทธ์เนี่ย strategic thinking คืออะไร คิดวิเคราะห์ฉันให้ความสำคัญกับไอเดียให้สำคัญกับความคิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอย่างผมเนี่ยผมบอกเลยผมเป็นสายเขียวนะครับในห้าตัวของผมห้าตัวแรกของผมเนี่ยเป็นสายเขียวหมดเลยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีความถนัดที่แตกต่างกัน นะครับอ่ะพอเรามาอธิบายเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ สิ่งที่สิ่งที่เรากำลังเล่าตรงนี้ฟังเพราะว่าคือผมไม่ได้มาคลิปนี้ไม่ได้กำลังจะเล่าทุกตัวนะเพราะถ้าเกิดเล่าทุกตัวเนี่ยอาจจะต้องมีคลิปแยกอีกอันหนึ่งมาอธิบายยาวนะครับแต่ที่เราพูดคำว่า ไม่เสียเซลล์คืออะไร เพราะถ้าเกิดเรามองคนสี่ คนสี่โดเมนเนี่ยนะฮะ คุณจะเห็นว่าสี่โดเมนเนี่ย character ของการเป็นผู้จัดการเป็นหัวหน้าทีมเป็น leader หรือแม้กระทั่งวิธีการทำงานเนี่ยไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันเพราะว่าเขาถนัดคนละแบบใช่ไหมฮะคุณจะเห็นว่าถ้าเกิดเป็นสายสีม่วงคืออะไรเฮ้ยมาปุ๊บแล้วฉันจะทำให้มันเสร็จให้เรียบร้อยสายสีสายสีส้มคืออะไรเน้นสื่อสารเน้นการพูดคุยเจรจาโน้มน้าวนะครับฝั่งสีน้ำเงินเฮ้ยเดี๋ยวเราจะทำด้วยกันเราเห็นความสัมพันธ์คือเรางานเราเสร็จนะคือคือต้องบอกว่าทุกอันเสร็จงานเสร็จหมดนะครับแต่งานเสร็จที่ว่าเนี่ยมันจะมีมันจะมีวิถีในการที่จะทำให้งานเสร็จไม่เหมือนกัน นะนะครับสายสีน้ำเงินคือแบบเฮ้ยเรา งานต้องเสร็จแต่คนก็ต้องสำเร็จด้วยนะเราให้ความสำคัญกับเรื่องของคนนู่นนี่นู่นนั่นไปอะไรเงี้ยนะครับฝั่งสีเขียวคืออะไรงานเสร็จแต่ก่อนจะเสร็จแต่ฉันขอคิดก่อน <laughs> ฉันขอคิดก่อน ฉันขอไตร่ตรองก่อน แล้วแล้วจะเห็นว่าในแต่ละสายเนี่ยมันจะมีความอึดอัดไม่เหมือนกัน อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นสายสายสีม่วงเนี่ยถ้าเกิดว่า ทำงานแต่ไม่มีเป้าหมายเนี่ยหงุดหงิด ต้องทำทำไมแล้ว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 เราจะไปตรงไหนอะไรยังไงแล้วจะแบบมันจะแบบไม่ได้อะใช่ไหมฮะเขาต้องการแรงจูงใจในการทำงานถ้าเกิดสายสีส้มคือ influencing คืออะไร ก็ถ้าเกิดว่างานนี้ไม่ได้มีการพูดคุยกันไม่ได้มีการสื่อสารกันไม่ได้มีการ ให้แรงบันดาลใจกัน มันแปลกๆนะเออมันมันมันต้องมีการสื่อสารกันนะใช่ไหมฮะขณะที่ถ้าเกิดเป็นสายสีน้ำเงินคือถ้าเกิดว่าเอาเอางานแต่ไม่เอาความสัมพันธ์นี้ฉันก็ไม่โอเคนะ เออฉันฉันฉันค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับเรื่องของจิตใจกับคนทำงานนะฝั่งสีมือเขียวคืออะไรให้ทำงานโดยไม่คิดเนี่ยก็แปลกๆเหมือนกัน <laughs> คืออย่างผมเนี่ยผมเห็นภาพอย่างผมอย่างผมเนี่ยผมเป็นผมเป็นสายสีเขียวเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อทำงานเนี่ยแล้วเกิดไม่มีไม่มีที่ให้ผมได้คิดได้แสดงไอเดีย ผมจะไม่ค่อยชอบ ผมจะไม่ทำงานอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเราไปคุยกับคนที่เป็นสายสีม่วงเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามี มีงานให้ทำแต่ไม่มีเป้าหมาย ไม่อยากทำ ไม่รู้ทำทำไมนะครับเพราะเลยว่ามันจะมีความมันจะมีความอึดอัดความถนัดที่มันไม่เหมือนกัน และนั่นก็จะสะท้อนกลับมาว่าวิถีของการเป็นหัวหน้าการเป็นผู้จัดการการเป็นใช้ชีวิตของเราเนี่ยนะครับมันไม่มันไม่สามารถที่จะเอาสูตรอันนึงมาบอกว่าคนทุกคนต้องเป็นแบบนี้ เช่น คุณจะเป็นหัวหน้าที่ดีได้คุณต้องเป็นคนตัดสินใจรวดเร็ว แต่รวดเร็วแต่ละคนไม่เหมือนกัน รวดเร็วแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะคุณถ้าเกิดว่ารวดรวดเร็วแต่ละคนเนี่ยนะครับคุณจะเห็นว่าไอ้แต่ละสายเนี่ยมันก็มันก็จะมีการใช้เวลาที่แตกต่างกันและมีกระบวนการที่ไม่เหมือนกัน ใช่ไหมฮะถ้าเรากำลังฝึกให้คนทำเหมือนเหมือนกันน่ะมันคือกำลัง force ให้คนที่ มันถนัดแตกต่างกันน่ะนะครับแล้วแล้วพยายามทำเรื่องเดียวกันซึ่งแน่นอนมันอาจจะทำให้คนบางเราเรียกว่าคนบาง strength หรือคนที่มีพรสวรรค์บางบางอันทำได้ดี ใช่ไหมอย่างถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจเร็วอะคุณจะเอาไอ้พวกสายฝั่งอ่า execution อย่างเงี้ยเร็วอยู่แล้วเขา sharp เขาเร็ว action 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 ใช่ไหมฮะหรือจะเป็นพวกสายโน้มน้าวคืออะไรตัดสินใจเฮ้ยนะครับ command take charge นะครับคนพวกนี้เขาพร้อมอยู่แล้วที่เขาจะตัดสินใจใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นฝั่งสายสีเขียวเงี้ยให้ตัดสินใจขอคิดก่อน เออคือคือถามว่าตัดสินใจได้ไหมก็ตัดสินใจได้แหละแต่เขาอยากคิดอยากใช้เวลาในการทบทวนอะไรบางอย่างอยู่ก่อนใช่ไหมครับถ้าเกิดเรา build ทีมอย่างเงี้ยนะครับถ้า build ทีมแล้วเราต้องการ performance อย่างเงี้ย นะครับฝ่ายฝั่งฝั่งฝั่ง freelancing บอกว่าเออเราจะเราจะเราใช้ performance ถึงด้วยกันเราจะ build กันเราจะโน้มน้าวกันใช่ไหมฮะแต่ฝั่งสีน้ำเงินบอกว่าอะไรเออเคยเราก็เดี๋ยวเราจะ ลึกซึ้งกันนะเราจะเห็นอกเห็นใจกันนะอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันมันก็จะมีแบบ บนมันจะมีคำบ่นๆพวกเนี้ยนะครับที่ผมว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับ strength ก็ได้นะผมเชื่อว่าเดี๋ยวคุณก็จะเจอในชีวิตจริงบอกว่าเนี่ยคุณอ่อนแอไปคุณเปราะบางไปหรือเปล่าทำไมคุณไม่ใจทำไมคุณไม่ใจแข็งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งกับบางคนมันทำง่ายและกับบางคนมันทำไม่ง่ายเพราะบางคนคือก็ฐานของฉันฉันเป็นฝั่ง relationship อะ ฉันก็แคร์เรื่องเนี้ยคุณกำลังให้ฉันทำในสิ่งที่ฉันไม่ถนัด มันก็เหมือนกับการบังคับให้คนวาดรูปโดยใช้มือข้างที่มือถนัดอะ ถูกไหมใช่ไหมฮะหรือ ถ้าเราบอกว่านักขายที่ดีต้องพูดเก่งเงี้ย เออคือโอเคใช่ในใน stereotype นะฮะใน stereotype ใช่นักขายที่ดีก็คงจะก็ควรจะพูดเก่งก็ควรจะ present เก่งถูกไหมฮะแต่มันไม่ใช่ทุกคนที่มีพรสวรรค์ที่เรื่อง communication ใช่ไหมครับไม่ไม่ไม่ทุกคนมีพรสวรรค์เรื่องนี้เพราะฉะนั้น บางคนก็อาจจะโอเคในการที่จะพูดเก่งอะไรเงี้ยนะครับแต่แล้วตอนบอกว่าอ่ะถ้าเกิดว่าฉันไม่มีพรสวรรค์เรื่องนี้แปลว่าฉันฉันทำไม่ได้ทำได้ครับ ทำได้นะฮะคือคือเราสามารถเป็นนักขายที่ดีในแบบ ในแบบของเราได้เช่นฉันจะเป็นนักขายที่ดีในการเข้าอกเข้าใจลูกค้า ก็ได้หรือคุณจะเป็นนักขายที่ดีในการที่เราจะมีความรับผิดชอบกับสิ่งที่เราสัญญาก็ได้การเป็นนักขายไม่ได้หลายแบบไม่ได้เป็นแบบเดียวแต่โลกเนี้ยมันแย่ตรงที่เราไปตีตาคนแล้วบอกว่ามันต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นถ้าไม่เป็นแบบนี้ถือว่าผิดแผก ผู้ชายห้ามอ่อนไหว อะไรเงี้ยจะเป็นนักเขียนต้องติด ไม่จำเป็นต้องติดก็ได้คือมันไม่มีมันไม่ใครไม่เคยมีใครมาเขียนว่านักเขียนต้องติดอ่ะ ใช่ไหมฮะ จะออกกล้องต้องเป็นคน extrovert ผมบอกว่าไม่เกี่ยว <laughs> เออ introvert ก็ออกกล้องได้ ผมก็ introvert ผมบอกเลยผมผม introvert ผมผมเป็นผมเป็น ไอ เอ็น เอฟ เจ ผมเป็น I จะจัดด้วยนะผมเดี๋ยวผมเป็น practitioner นะแล้วผมก็บอกผมเป็น I I แบบ I หนักๆด้วยแต่ผมก็ออกได้ถ้าเกิดเราเข้าใจแล้วเรารู้จักวิธีการใช้การใช้ไอ้จุดแข็งของเราอะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราคุยกันเราคุยกันในในการในการโค้ชเนี่ยคือเราบอกว่า ไม่ต้องเสีย self พี่ไม่ต้องเสีย self ไม่ต้องรู้สึกผิด ไม่ต้องรู้สึกแปลกสำคัญเลยคืออย่ารู้สึกแปลกอย่ารู้สึกว่า ทำไมคนอื่นเขาเป็นได้ฉันทำเป็นไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าคุณกำลังพยายามเป็นในสิ่งที่คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็น คุณกำลังกำลังเป็นในสิ่งที่โดนมาขืนคนอื่นเอา เอาเสื้อผ้าตัวหนึ่งมาบอกคุณต้องแต่งตัวแบบเนี้ย แต่แต่ฉันก็ไม่ใช่อ่ะแต่ฉันก็ไม่ได้ชอบแบบนี้ ใช่ไหมฮะต่อให้ต่อให้เราไปเรียนที่แต่งตัวอะไรมาเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนจะบอกว่า ก็ก็เข้าใจว่าแต่งตัวแบบนี้มันดูดีอ่ะ แต่ในใจของฉัน my heart it doesn't feel right ฉันว่ามันไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่ ถูกไหมครับ แล้วเราก็ไม่ได้เสียไม่ต้องเสียเซลล์เลยด้วย คือคือผมรู้สึกว่ามันมันมันเราต้องแยกแยะอะเวลาเวลาเราทำเรื่องพวกนี้นะครับ มันคือการแยกแยะว่าเฮ้ยมันมีตัวตนฐานฐานของเราเนี่ยนะครับเล่นเรื่องจิตใจ ความพึงพอใจ พลังงานของเราเป็นอย่างไรนะครับเออแล้วฐานของเรามันเป็นแบบนี้เราก็เลยนะครับเราก็เลยเลือกจะเป็นแบบนี้เราเลยทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมบอกก่อนนะเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเรื่องพรสวรรค์มันเกี่ยวกับเรื่องของบุคลิกอ่ามันเกี่ยวกับเรื่องของพื้นฐานนะครับเช่นวิธีการมองโลกทัศนะอ่าวิธีการที่เราปฏิสัมพันธ์กับโลกนะครับพลังของเรามาจากไหนอะไรยังไง คนละเรื่องกับสันดานผมใช้คำนี้นะ <laughs> คนละเรื่องกับคนละเรื่องกับนิสัยคนละเรื่องกับอ่าศีลธรรม ไม่ไม่เกี่ยวกันนะ ไม่ไม่เกี่ยวกันนะคือแปลว่าคือคุณอาจจะมีพรสวรรค์นี้แต่คุณอาจจะมีศีลธรรมไม่แบบไม่ไม่เหมือนกันและคุณอาจจะนิสัยแย่หรือชั่วต่างกันอันนี้ก็อันนี้ก็เรื่องกันไป นะอันนี้อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกันนะแต่เรากำลังคุยกันเรื่องแค่นี้เราคุยเรื่องว่าเออเฮ้ย เพราะเพราะว่าเพราะว่าฐานเราเป็นแบบนี้เราเลยอยากจะทำงานแบบนี้เราเลยอยากเป็นผู้จัดการแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้จัดการที่ดีคือผู้จัดการที่ดีบางทีคืออะไร ก็ก็เห็นใจพนักงานอ่ะก็เห็นใจพนักงานก็เห็นใจพนักงาน ก็ไม่เห็นผิดเลยนี่แต่ถ้าแต่เมื่อคุณรู้ว่าคุณเป็นคนสายที่เห็นใจพนักงานแล้วนั่นก็ย่อมแปลว่าคุณก็ควรจะรู้ว่าคุณจะค้นหาพนักงานแบบไหนเข้าทีมคุณ ถูกป่ะแล้วคุณแล้วคุณจะมีสไตล์การทำงานแบบไหนเพราะถ้าเกิดว่าเราเราด้วยสไตล์ของเราเราเป็นแบบนี้แล้วเราไปเอาคนที่แบบเหมือนสไตล์คนอื่นมามันก็ไม่เข้ากันแล้วมันก็พังกันถูกไหมฮะสิ่งที่มันสิ่งที่มันกำลังทำทำร้ายคนจำนวนมากคือเราพยายามไปเรียนสูตรสำเร็จโดยไม่เข้าใจลงไปที่แก่น แล้วพอเราเอาสูตรสำเร็จมาใช้เนี่ยเราเราลืมเห็นสิ่งที่เรียกว่ามันเชื่อมโยงกันแล้วอย่างมนุษย์เนี่ยสำคัญมากเพราะมนุษย์มันมีมันมีความลึกลับอยู่ลึกลับอะเนี่ยนะซับซ้อนอยู่ข้างในเนี่ยเยอะมาก นะครับเออ เราไม่สามารถเอาสูตรเดียวใช้ได้ทุกคนได้ เราต้องมีความเข้าใจมนุษย์นะครับแล้วสำคัญเลยคือเข้าใจตัวเองเข้าใจตัวเองแล้วก็ยอมรับตัวเองว่าเราเป็นแบบไหนเป็นแบบไหนนะครับอย่าอย่าให้อย่าให้ตำราอย่าให้ อ่าใช่ไหมล่ะเราอย่าอย่าอย่าให้ตำราอย่าให้สิ่งที่เราเรียกว่า Streotype เนี่ยมาทำร้ายเรา อันนี้คือสิ่งที่อยากจะเล่าสู่กันฟังเพราะว่าสองสามวันนี้ผมต้องคุยพูดประโยคนี้บ่อยมากนะครับเพราะมีคนบอกว่า ผมโดนผมโดนตำหนิมาว่าผมไม่เด็ดขาด หนูโดนบ่นว่าทำไมหนูกลายเป็นคนอ่าอะไรอ่ะไม่กล้าที่จะฟันนะครับไม่กล้าที่จะฟันหนูทำไมหนูกลายเป็นคนรู้สึกว่าเราอินกับความกินกับอารมณ์จนมันรู้สึกแย่ตัวเองนะครับแต่สุดท้ายเราจะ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 เราโค้ชเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนก็รู้สึกดีนะและภูมิใจเพราะว่ารู้สึกว่าเออจริงๆนั่นคือตัวเองนั่นคือตัวตนของเขาเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีตัวตนที่ชัดเจนเราก็จะสามารถที่เราจะใช้ชีวิตอย่างมั่นใจได้ใช่ไหมครับซึ่งมันจะไม่เหมือนกับการที่เราฝืนไปเห็นตนอื่นใช่ไหมถ้าเกิดเราฝืนไปคนอื่นปุ๊บเราก็จะไม่มั่นใจเราจะสับสน แล้วก็เราก็จะบอกว่าสุดท้ายเราก็ทรมานเองเปล่าๆนี่นะครับนั่นคือสิ่งที่เรา เราโค้ชกันนะครับเวลาเราคุยเรื่องของตัว strength นะครับจริงๆมันมีอีกเยอะมากแต่ว่าถ้ามีโอกาสจะเล่าสู่กันฟังเพิ่มเติมนะครับแล้วก็อาจจะมีเรียกว่าการเจาะ episode แล้วกันว่าเอ้ยแล้ว strength แบบนี้มันคืออะไรนะครับ strength แบบนี้เนี่ย มันพัฒนายังไงใช่ไหมครับเนาะแล้วก็เราแต่แนะนำนะครับสิ่งสำคัญมากเลยคือไปลองไปไปทำแบบประเมินนะซื้อหนังสือเล่มนึงอะนะครับหนังสือเราเนี้ยนะครับราคาไม่กี่ร้อยแล้วตอนเนี้ยนะครับมันมีโค้ดก็ไปลองทำดูนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะ coaching อ่ะใครอยากจะทำแบบมามาขอรับการโค้ชก็อ่ะเดี๋ยวมาว่ากันโอเคนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เล่าสู่กันฟังไว้ใน episode นี้นะครับคิดเห็นอย่างไรนะครับคอมเมนต์กันมาได้แล้วก็แชร์กันมาได้นะครับผมยินดีรับฟังความเห็นทุกอย่างแล้วก็ episode หน้าอยากฟังเรื่องอะไรก็บอกกันได้เหมือนกันโอเคนะครับแล้วที่จะทำ episode หน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ